สวัสดีค่ะ หลายคนถามว่าทำไมกินกาแฟแล้วทำไมมันผอมได้นะคะ Room Coffee มันเป็นกาแฟที่มันจะทำให้เราทานแล้วส่วนผสม 36 ชนิดในหนึ่งเดียว กินแล้วมันจะลดอาการอยากอาหารได้ถูกไหมคะ จะมี B Burn Block Build Bird Burn อะไรตัว B เนี่ย เพื่ออะไรมันจะไปสลายไขมันที่คุณสะสมมานานล้านปี ถูกไหมคะ และมันจะทำให้คุณน่ะไม่ค่อยอยากอาหาร ทานอะไรลงไปก็ไม่ค่อยอยากอาหาร มันทำให้สัดส่วนของเราลดได้แล้วผิวพรรณเปล่งปลั่ง โอเคนะคะ ไปหาตำหาอ่านได้เลยว่า ตัวเนี้ยมันเล็กมันจิ๋วและมันแจ๋วยังไง เพราะว่าคำตอบก็อยู่ที่คนทานถูกไหม ถ้าคุณทานแล้วติดใจ ความหอม ความฟิน ความอร่อย แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นวัดที่ผลลัพธ์นะคะ ถ้าลองได้อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะทานกาแฟโดยไม่เปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็อยากให้มันแบบเห็นความแตกต่าง ถูกไหม คุณกล้าทานก็กล้าได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ โอเคนะคะ